ยาประดับ ลืมคัมภีร์โบราณนะเนาะ
อยู่แล้วนะ
อ๋อกดไปแล้วโอเค
โอ้โหเฮีย54,000
เอาพี่ต้นแล้วพี่ต้นไม่รับพี่ทัดเข้าตี้เหรอ
ต้นรับหน่อยต้น
ไอ้เหี้ยชิบหายลืม
ไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่เป็นไร
นินมันไม่ต้องใช้หรอกนินแค่ไปหมุน
โอ้โห
จัดไป
นินทิมทัดได้เก๊กยังอ่ะเดี๋ยวเก๊กให้
โอเค
บ้านมา
แล้วอยู่กันตั้งนาน
หนูกดเข้ามาเกิดถ่ายกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงทุบละระบายก่อนตรงกลางอ่ะ
นี่คือต่อให้
ทัดแล้ว
ตาย
เชี่ย
พี่ชายแกล้งมันเนี่ย
วางยาแล้ว
ไอ้ เก๊กติดปะชิบหายแล้วมันมาแล้วทัด
มาแล้ว
ติดปะ
โอ้โหพี่ไม่ต้องช่วยหน่อยหรอกพี่จัดคนเดียวก็จัดอันนี้หมดแล้ว
แป๊บนึง
ไม่ติดว่ะ
แป๊บเล่นก่อนยังไม่ได้จัดไอ้เก๊กเดียวขึ้นมาไป
โอเค
มันต้องเอาเก๊กเดียว
หนูเอาดอกไม้นะ
กลาง
มาวุ่นจัด
กลางพิษให้หน่อย
พิษ12,000
เอ้าไอ้เหี้ยแก้พิษกูไปไหนวะเนี่ยสัตว์
เดี๋ยวพี่ชายหล่นวะ
พิษเบากว่าเซิร์ฟนู้นเยอะพี่เซิร์ฟนู้นมันพิษ19,000
เดี๋ยวเกิดไว้ถ่ายกันได้หนู
โอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ย ไม่มีใครตี
พี่ชายโดนสะท้อนไปเลยด้วย
ไม่มีใครตีพี่เลยว่ะไอ้เหี้ย
แรง
เหี้ยแรงว่ะ
โดนทวน
ไปเก๊กก่อนพี่ชาย
เหี้ยทวนยิงแรงจริงว่ะ ทวน55,000
เดือนจะห้าจะบ้า
1 2
อโปไม่56เลยวะเนี่ยดี5 ล้านเนี่ย
เก๊กกัน
ไม่ได้ละ
แม่นหลบมา
ดอกหนู
ท่านมา
อันนี้เท่าไหร่
เก๊กให้
โอเค
ตรงกลางลืมเลย
เก๊กดับด้วย
เอาก่อน
โอเค
ข้ามมันก่อนโอ้โหตายว่ะเดี๋ยวช่วย
ไม่เห็นคุณโอมหรอ คุณโอมดีดแขกดีดไข่ขาดปะเนี่ย
เกิดมาตรงทหารมาเลย
มาเกิดมาตรงบ้านก่อนมา
โอเคครับ
อุ้ยเอาสะท้อน
แป๊บ ท่านยังขาดเก๊กอะไรอ่ะเก๊กเลือด
ใช่ครับครบแล้วเดี๋ยวตัวดาบต้น
มันมาแล้ว
มา60,000
ทีเดียวอ่ะพี่ต้นตีทีเดียว
นี่ยังไม่ดาบเวลมันยังไม่ดาบเวล2อีกไม่ดาบเวล2เท่าไหร่มาหน้า
ไป
พี่อย่าลืมกดป้ายนะ
สองก็60,000
บุกกลางหน่อยเด้อ
นึงนะแป๊บนึงนะ
เลยละกัน
เฮ้ยแตก
หมด โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหหมดเดี๋ยวนี้หมดแล้วเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ย
หลักมาไปเยอะ
หายหมด
เหี้ยสารฝันมาแล้วว่ะ
แค่ติดปรสิต
เกินไหน
เกิดกลางนะางนะ ไอ้เชี่ย
สหายหมดนะพี่ชาย
โอ้โหแต้มสูสีอะเนี่ย
เล่นได้ หมูอยู่ทวนก่อนทวนก่อน
โอ้โหโดนแช่
โอ้โห
โอ้โหทวน
สะท้อน
เอาทวนสะท้อน
แดกไปมาดิ ไม่แดง
ทวนโดนสะท้อน
โอ้โห
เกินมาแล้วนะ
ไม่แดงเนี่ยผมเอาแดงบ้านกัน
เฮ้ยสูสีนะเนี่ย
สหายก็หมดนั่นน่ะ
พี่กดเร่งแดงไปยังอะ
เออว่ะ
กดเร่งแดงเลย
สามอันนึงนะ
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้ปั้นแรกเรายังไม่ได้วะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต้มนำนะแต่แต้มนำมานะ
ขอแดงแป๊บเดียว
คนเราตามเนี่ยทำไมแต้มเรานำวะเนี่ย
เขาไม่มีตัวไก่ให้ตีอะดิ
เราไม่มีตัวไก่ไง
เกิดศัตรูเลยเนาะ
หมอเราก็น้อยไง บู๊เต็มแต่หมอตัวเดียว
อ๋อเออว่ะ
ไปลุย
แป๊บนึงจะแดงแล้ว
โอ้โหเฮียตรงกลาง
พี่ชาย
มา ลุย
ตรงกลาง
โอ้โหโดนสะท้อน
เดี๋ยวออกไปความต้นดีกว่าต้น
ตายหนึ่งโอ้โหไม่
โอ้ย เชี่ยนินนี่พิษรัว
ไอ้เหี้ยมันแก้ไม่ทันนะ
ไปเกิด
บ้านไอ้กลางก็ได้กลางก็ได้กลางก็ได้กลางเยอะดีมาท่านมา
เอาไอ้แม็กเนี่ย
เดี๋ยวตามไปอยู่ไอ้เชี่ยเกิดไม่ได้ว่ะ โอ้โหโดนสะท้อน
โอ้สะท้อน
ไสัตว์
แต่เหมือนย่องดูเขาใส่เวล2 เม็ดหนึ่งมาพี่
ไอ้เชี่ยโดนสะท้อน
ผมจำได้ผมเคยส่องอยู่เขาใส่
ต้นถ้าทำดาบอีกเล่มต้นทำเวล2นะ
ได้
เฮ้ยกลับไปที่ศัตรู
เอาพิษกัน
เอาไปเร่งแดงด้วยพี่
โดนนินพิษเนี่ยเกาะแตก
ลันระบายไป โดนสะท้อน
โอ้โหต้นแรงจัด
ไอแม็กดาบไป
เชี่ยเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย 50,000
53ไม่ตาย
53,000ไม่ตาย
ขาด
53ไม่ตายแล้ว
มันต้อง54,000
ขาดนิดเดียวเมื่อกี้ถ้าเปิด5 ล้านน่าตายเมื่อกี้
ไม่แต้มเราตามแล้วว่ะ
ไม่ถ้าพี่มีแหวนดำมันตายไปแล้วพี่
อ่า
พี่จัดแหวนอย่างเดียวพอแล้วตอนเนี้ย
60,000มา
แหวน
ไปพี่ต้น
ยืนค้ำ
แหวนไม่ต้องข้าม
เอาเราจะขายแยกได้เหรอ
หมดหมด
ปั้นปั้นปั้น
ไม่ มันมีคนอยากได้หูไงก็คือจับอะ
โดนสะท้อน
เอว่าราคา 30K อ่ะมันไปได้เว้ยแต่แหวน 40K แม่งก็ถูกเกินอ่ะ
ถูกเกิน
ตายดิ
พี่จัดแหวนไป บอกคุณโอมคนละวงไป
คือเอรู้สึกว่าแหวนแม่งคุ้ม
สวยไอ้ละระบาย
ตายผมตายวะ
แหวนจัดคนคุณโอมคนละวง
<laughs>
ไอ้ damage ขาดไปจุงนึงแหวนพอเลยเนี่ย
นินมันทุบอย่างเดียวเลยวะ
เอ๊ะเพิ่งขายนะผมขอเวลาวันที่16
กลาง
ซื้อหวยก่อน
มาแล้วมาแล้ว
โหโดน
มูยูมูยู
โอ้ยเฮีย
เก็บไว้เลยดีกว่าพี่ชายไม่อยากขายแล้วอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
เออราคาแม่ง
เออมันราคา
จริงๆถ้าผมเอาเองผมก็เพิ่มอีกไม่เท่าไหร่เองนี่หว่า
ใช่ก็คือตอนแรกอะที่เราพูดกันว่าขายเพราะราคามันดีเว้ยแล้วพอ
เฮ้ยพี่เด้งปะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โหเฮียคิดว่าพี่เด้ง
ตกใจนึกว่า
ใจ
เด้ง
เออเห็นอะไรมันกระตุกค้างไปแป๊บนึงปะ
ใช่คิดว่าพี่ต้นเด้งสวยแหละเกือบแล้ว
เน็ตหรือเปล่า
โอ้ย55,000แล้ว55,000
เอาเป็นกันหมดอะ
อ๋อพี่ได้บับปั้น
ใช่ใช่
พี่ชายชวน07เลยเนี่ย
มู
เฮียนี่ดาบเวล161นะเนี่ยไอ้เวล171นะเนี่ย
75,000
สัปดาห์หน้า5เปิดอะไรครับประดับหรือว่าอาวุธชุด
ไอแม็กตาย
รู้
สับตายหมดตอนเนี้ยกลาง
เนี่ยโคตรเดือด
โอ้ย
บับปั้นแบบ
หายหมด
ลุย
สัตว์มาดิ
ลุยเพื่อน
พี่โดนมิน
ไปไม่ทันว่ะ
เออ
โดนมินขนาดนี้
กำลังสวยเลยตอน
เอไม่ได้ลงพินหรอผมนึกว่าเอลงพินโอมเหรอ
โอมลงค่ะโอมติดใจละ
กลางเด้อ
โอมติดใจละไม่ได้จับละโอมติดใจละ
เอ้าเหี้ยสะท้อน
ไปเล่นนินไหมล่ะ
โอ้โห
ปั้นมันหน่อยดิตีปั้นก็ได้
ไอพี่ทวนอยู่ข้างหลังนั้นอ่ะ
ผมตายแล้วว่ะ
คนฟรีอีสปอร์ต
สหายหมด
ตีวะ
แป๊บนึงเด้อบ้าน
เราจะหาศึกหาเซ็ตก่อนไม่มีคนขายนะต้องทำเองเลย
ไอ้เหี้ยยังโดนไอ้สัตว์อย่าตีหมอกู
โหย่องดู
บ้านเขาน่าจะเข้ามา
อย่าตีหมอกู
โอ้โหเฮียตึงสัตว์เดียววะ
คุณหนูวาวายฮิวให้อยู่อ่ะ
เดี๋ยว
เชื่อเล่นว่าเฮียมันเยอะมาก
พูดได้อยู่ไหนไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
อยู่ครับแต่มันย้ายของไม่ทันผมมาช้า
เอ้าวาวาตีดาบตายว่ะเฮีย
ไอ้ละระบายสวย
จะแดงตายเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวผมพาหลานไปเที่ยวทะเลกัน4 วัน
9ใส่
อาจจะเปิดเทอมแล้วจะกลับมาผมรันวอลละ
ไอ้แม็กอยู่ตรงกลางเลย
เออเอก็จะไปวันพุธหน้าพาลูก
โอ้ตายไปหนึ่งพี่ตายไปสอง
จะเปิดเทอม
ต้นเอา
ตายไปสาม
ก่อนปิดเทอมเอ้ยก่อนเปิดเทอม
ตายไปสี่
โอ้โหโดนสะท้อนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดาวเขาเยอะจัด
พี่ทัดพิษไปพี่
โอ้ยเฮียลืม
เอาหน่อยเว้ย
สู้ไปสู้สู้สู้
แก้ให้ว่าโอ้โหแก้ให้วาวาไอ้สัตว์กดไม่ทัน
ต้องตีปั้นว่ะพี่ไม่งั้นตามไม่ทัน
ไป
ต้องพันหนึ่ง
นู่นข้างหน้ามันมาแล้วพิษได้หน่อยไอ้เชี่ยเอาทวนก่อนเลย
หลังผมโดนอีตาจิเข้าหลัง
โอ้โหวาร์ปหรือเปล่าเมื่อกี้
ช่วยอยู่ตีไม่โดนโอ้โหตีไม่โดนว่ะ
เยอะจัดเลยว่ะเฮียทั้งนินทั้งดาบเฮียอะไรไม่รู้นินเยอะด้วยดาบก็เยอะ
เดือด
<laughs> มันตรง
เอามัน
เอานะ
เหี้ยโดนแช่
ลงเนี่ยผมลงหมูพิษทิ้งไว้เลย มันไปไหนหมดวะนี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาทวนก่อนเลยไอสัตว์โอ้โห
ใช่ทวนอ่ะ
โอ้ยล้มสอง
เฮ้ยถอนได้สอง
ไหวไหวไหว
โอ้โหนิน
แม่ง
ไอ้นินเขานินมันแรงอ่ะ
ต้นนินจานี่เป็นตัวหญิงป่ะตอนนี้
เหี้ย
SPL เหรอ SPL
ใช่
ก็ชายอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ้าว
กลาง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 มัด
หมัด
ไอ้เหี้ยมันล็อก
ตัว หญิงคุมหญิงอะอยู่กับหมัดคุมชายอยู่กับไอพีเอล
ลงบ้านก่อนไหม
ตั้งบ้านก่อน
ไอ้เหี้ยมันตีปั้นเราอยู่เนี่ย
ไปพร้อมกันมายังพี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึง มาบ้านมาไปพร้อมกัน
เกิดบ้านเกิดบ้านเกิดบ้านโอ้
มาฆ่าแม่งก่อนเนี่ย
ไป
ไป
ต้นนำ
นะเดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้ค้ำให้มากลางเด้อเอามัดก่อนเด้อ
มัดก่อนมัดก่อน
ตายไปหนึ่ง
โอ้โห
ตายไปสอง
ปิ้นไอ้เหี้ย
ขี้ข้างหลัง
ไอ้สัตว์
มันว่ะ
โอ้ยเหี้ยดูดิทวนแช่
พี่ต้องเอาทวนก่อนว่ะพี่ต้นต้องเอาทวนข้างหลังก่อน
ก่อน
โอ้ยเหี้ยมา
นั่นทวนแม่งแช่อะ
แช่ยับยับเลยนะ
ทวนแม่งฟรีสัตว์
เดี๋ยวลืมกดป้าย
มันแช่ดีอยู่นะ
หมัดนะหมัดนะนะ
ทวนโดนผมปิดไปแล้ว
พินพินพี่พินพิน
โอ้โหพินดีว่ะ
นินแม่งทุบอย่างเดียวเลยอ่ะนินระบายอ่ะ
ตาหายหมดแล้ว
ยาปลา
เอาตาหายบ้านแป๊บนึง
เดี๋ยวลองเล่นบัฟฟ้าดิ
เลือดหาย
เอ้ถ้าคนเยอะบัฟฟ้าก็ได้ผลอยู่นะโอ
เนี่ยลองแล้วพี่
ต่อแดงหมดแต่ว่าเล่นได้อยู่โอ้โห
อุ้ยเฮีย
สวย
ถอนปะ
ปั้นตรงปั้นถอน
เฮียดีดไข่ขาดโอ้โหเนี่ยไอ้แช่
พินดีฟรีพินดีฟรีพี่ชายพินจบแล้วพินตายละ
สบายโอ้โหเก็บหมด
เอามา
เฮีย
ถอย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 
เก็บหมด
ปั้นเคลียร์ปั้นให้หน่อยทัดอิตาจิไอ้เหี้ย
เขาจะเอาพี่ก่อนเลยอิชิจิอ่ะ
ขวดมัน
โดนดิ
อยากได้หูอยู่นะ
แช่
นินไอ้แม็กเอา
เทพศูนย์พี่เทพศูนย์
สัตว์
ไอ้เหี้ยปิดไม่ติดวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังโดมจะฆ่าหมอผมในบ้าน
ยังโดนตีแต่หมออ่ะไอ้เหี้ย
เอาแดงแป๊บนึงแดงหมด
ไอ้เหี้ยหมอบูก็โหดนะเนี่ย
อิตาจิ
แบงแดงหมด
โอ้โห โดนมันแช่ว่ะ
สายไม่มีแดงอ่ะ
พี่โตต้องทำเสื้อน้ำแล้ว
กำลังเข้าบ้านไปนั้นอ่ะ
เหมือนผมมีเสื้อน้ำอยู่นะพี่
โอ้โหเหี้ยสะท้อน
เกิดบ้านปะ
อยู่อาโปมั้ง
อย่างนั้น
มา
ยังโดอ่ะทวนเทพโอ้โหโดนแช่
ยังโอ้ไม่งทีเดียวคู่เลยเฮีย
ไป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 ลุยลุยอยู่ไหนกัน
ตามหลังอยู่ตามหลังอยู่พิทัศน์พิษรัว
จะไปน้อง
ๆจัดไป
โอ้โหจะตาย
ไอ้เหี้ยหมัดหมัดหมัดเข้ามา
เฮียเก็บหมด
หมัด
โดน
ทวนทวนพี่ทวน
ทวน
ทวนสองตาย
โอ้โหเฮียโดน damage
ยืนไว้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 
ยืนบ่ไหว
เฮียสารฝันแบบ
โอ้โห
ไปไกลแล้วอะ
แบบ
เป็นไงพลังของพินเซียน7
ไอ้เฮียสารฝันนี่
แต่เท่าไหร่แล้วน่ะ
สารฝันจะขาย
ลงบ้านหน่อยลงบ้านหน่อยลงบ้านหน่อย
โอ้โห
เกิดบ้านไปเลย
มันเข้า
อเวอร์เกิน
มันเข้าบ้าน
เค สามวัน
เดี๋ยวเคลียร์บ้านไปก่อน
โอเคโอเค
นี่สารฝัน
เหี้ยในบ้านเต็มเลย
นั่นอ่ะ
เหี้ยติดโหติดปรสิตบุ๊บเออ
โดนหมัดวะ
ไอ้เหี้ยโดนหมัดล็อกไอ้
พินสองโอ้โหหมัดพินนี่อ่ะ
ถูกมัน
หมัดนิน
เนี่ยผมกะจะเล่นลิ้นนินนะนะเมื่อกี้วิ่งแก้ผิดแล้วเข้าไปสวบใหม่ไอ้สัตว์โดนหมัดล็อกเออเลยเหี้ยไป
โอ้ยแก้
หมัดก่อนพี่ทัศน์
แก้แล้ว
ต้องหมัดก่อน
ต้องหมัดก่อนนะ
ใช่
เกิดฐานปะ
เดี๋ยวจัดให้
เกิดฐานเกิดฐาน ลุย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 เกิดฐานไอ้เหี้ยฐานเต็มเลย
70,000
โอ้โห
เชี่ย
ไม่ต้องท่าเดียวแล้ว skill หมู่อย่างเดียวจบ
เออหมูยัดอย่างเดียวอ่ะ
เฮียหมู70,000อ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้อง
ไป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 มันมาแล้วเนี่ย
แล้วมันไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวมันมา
มันมามันมามา
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
สู้มัน
อยู่ไหนกัน
บ้านบ้านบ้าน
เกิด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 
บ้าน
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนูแก้พี่หน่อยวะ
แก้แล้วแก้แล้วพี่ไป
โอเค
มาดันมา
มาแล้วมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมรอกลางเดี๋ยวผมรอกลาง
ไปไปกลางผมกำลังไป
มารอกลางทำให้เอาทวนก่อนนะทวนก่อนนะทวนก่อนนะ
หมัดหมัดเล็งหมัดด้วยนะโอ้ผมตายแล้ว
ให้อยู่
หมัดเข้านะ
โอ้โหไอ้สัตว์
โดนหมัดไปเจ็ด
ไม่ขอดูหมัด
แม่ง
โดนหมัดล็อก
หมัดแรงยังวะ
ปล่อยเมาส์เลย
อันนี้ไม่แดงไงแดงหมด
อมยิ้มหมดพี่อมยิ้มหมด
แดงหมดสหายหมดมันเลยบาง
หมดพอดีแหละวอจบพอดี
สหายติดละมาเด็กกูมูไอ้สัตว์
93,000ไอ้เหี้ย
ส้นตีนเยอะชิบหาย
พิษรันระบายก่อนโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ย
จะเดือดอยู่
ฝันของจริงว่ะ
เชี่ยสารฝันโอ้คะแนนกูเวอร์เกินตอนนี้
ต้องบับส้มวะ
เหี้ยอย่างโหด
ฝันของจริงว่ะ